สวัสดีนะครับผมนะครับสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้นะครับที่ร้านนะครับ ของค่ายบางอีนะจะมารีวิวนะครับเป็น อุปกรณ์นะครับเป็นอุปกรณ์ดักไก่ป่านะครับ เป็นบ่วงดักไก่ป่านะครับคุณลูกค้าวันนี้เรามาดูทั้งสองแบบเลย นะแบบผีเสื้อนะครับแล้วก็แบบเดี่ยวนะครับผม แบบผีเสื้อแล้วก็แบบเดี่ยวนะครับแล้วก็ งานผลักนะก็จะมีสองแบบเหมือนกันนะงานผลักสีดำแล้วก็งานผลักสีใบไม้แห้งทั้งชุดนะครับผมนะครับ เดี๋ยวเรามาดู เรามาดู ชุดแรกเรามาดูของบ่วงเดี่ยว แล้วก็เป็นงานผลัก สีดำก่อนนะครับผม นะสีใบไม้แห้งนะครับผม นะครับ สวยๆนะครับสวยๆนะครับผม นะครับนะครับตัวนี้จะเป็นอ่าตัว บ่วงเดี่ยวนะครับบ่วงเดี่ยว นะครับสามสิบเอ็ดหลักนะครับผม สำหรับเซตนี้นะลูกค้าฟังดีๆนะครับกลัวว่าลูกค้าจะสับสนนะเพราะว่ามันจะมีหลายชุดนะครับผม นะ อ่าชุดนี้นะครับผมจะมีสองขนาดนะของบ่วงนะครับผม ปริมาณของหลักนะครับผมก็ชุดนี้จะเป็นของชุดสามสิบเอ็ดหลักนะครับผมนะครับแล้วก็มันจะมี ชุดของสิบห้าหลักด้วยนะครับผมสำหรับเซตของ เดี่ยวนะครับผมนะ จะมีของเซตสิบห้าหลักด้วยนะครับผมนะครับสำหรับ อุปกรณ์ที่ทำก็จะเป็นอุปกรณ์เดียวกันนะครับผม อุปกรณ์ที่ที่ทำบ่วงก็จะเป็นอุปกรณ์เดียวกันเลยนะครับผมขนาดเท่ากัน นะครับเดี๋ยวมาดูขนาดนะของอุปกรณ์ ที่เราทำนะครับผม นะครับความยาวของหลักของชุดนี้นะฮะความยาวของหลักอยู่ที่เจ็ดนิ้วนะครับผมหลักสเตนเลสนะครับผมเป็นหลักเหล็กขาวนะครับผม นะครับ แล้วก็ งานห่วงนะเป็นงานห่วงตัว เอส นะครับผม งานห่วงตัว เอส ทองเหลืองนะครับ งานห่วงตัว เอส ทองเหลืองนะครับคุณลูกค้าอ่ะ เห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมให้ชัดแป๊บหนึ่งนะครับผมอ่ะ นะครับเป็นงานห่วงทองเหลืองแล้วก็ เอ็น เบอร์ เอ็น เบอร์เจ็ดสิบนะสีใบไม้แห้งนะครับผม นะครับอ่ะเดี๋ยวมาดู อ่า ตัวนี้นะครับเป็นอ่าพร้อมตัวล็อกเลยนะครับมีตัวล็อกพร้อมเลยนะครับต่อด้วยสาย พี อี นะครับต่อด้วยสาย พี อี นะครับผม อ่านะครับ ต่อด้วยสาย พี อี นะครับ เอ็น เบอร์เจ็ดสิบนะครับพร้อมลังเก็บเลยนะครับสวยๆนะครับคุณลูกค้าใครที่ตามหาอยู่นะ ไม่ควรพลาดนะครับสำหรับปีนี้นะครับผมคุณลูกค้า นะครับสำหรับปีนี้ผมแนะนำเลย นะเซตนี้นะครับผมมันมาแน่นอนนะครับผมอ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวเรามาดูของอ่าที่ผมทำ อ่าเป็นอ่าสีใบไม้แห้งทั้งชุดนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าต่างกันยังไงนะครับผมอันนี้อยู่ที่ลูกค้าชอบเลยนะครับผม อ่ะนะครับ ตัวนี้นะครับผมจะเป็น อ่าสีน้ำตาลทั้งชุดนะครับผมนะครับดู ความแตกต่างนะครับระหว่าง อ่าดำแล้วก็สีน้ำตาลทั้งชุดนะฮะสีใบไม้แห้งทั้งชุดนะครับคุณลูกค้าแล้วก็ ตัวดักตัวนี้นะฮะก็จะเป็นจะมีอ่าสองขนาดเหมือนกันนะเป็นปริมาณของหลักนะก็จะมีสิบห้าหลักกับสามสิบเอ็ดหลักเหมือนกันนะครับผมแล้วก็หลัก ที่ใช้ก็เหมือนกันนะครับผม นะเป็นหลักเหล็กนะครับแล้วก็ งานพันหลักเป็นสีใบไม้แห้งนะครับผม สวยๆนะครับผม นะ เอ็น เอ็น เป็นสีใบไม้แห้งเหมือนกันนะครับแล้วก็ห่วงทองเหลืองมีตัวล็อกนะครับมีตัวล็อก พร้อมนะครับผม นะมีของสิบห้าหลักแล้วก็สามสิบเอ็ดหลักนะความกว้างของบ่วงของไก่นะครับอยู่ที่ห้านิ้วนะครับคุณลูกค้าอยู่ที่ห้านิ้วนะครับผมนะครับ ฟังดีๆนะครับผมกลัวว่าลูกค้าจะสับสนนะฮะสำหรับลูกค้าใหม่สำหรับลูกค้าใหม่ผมแนะนำให้โทรมาดีกว่านะครับผมนะฟังดูคลิปแล้วแล้วก็โทรมาอีกรอบนะครับผมเพื่อสอบถามนะครับผมให้ชัดเจนกว่านี้นะครับผม อ่ะนี่ก็ข้อมูลสำหรับบ่วงเดี่ยวนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูของบ่วงอ่าคู่ต่อนะครับเป็นบ่วงผีเสื้อ นะครับผมนะ สำหรับบ่วงคู่ก็จะมีเหมือนกันนะครับผม นะ เหมือนกันจะมีสองขนาดเหมือนกันแล้วก็จะมีสองแบบเหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูแบบแรกก่อนนะครับผม นะครับ อ่ะ อันนี้ของไก่นะครับผม ของไก่บ่วงคู่นะครับใช้กับนกอีลุ่มได้เหมือนกันนะเมื่อกี้ลืมแจ้งไปว่าใช้กับนกอีลุ่มได้เหมือนกันนะสำหรับบ่วงไก่ตัวนี้ นะครับผมอ่ะ อันนี้เป็นบ่วงคู่นะครับคุณลูกค้านะ หรือบ่วงผีเสื้อนะครับผม เซตนี้นะครับผมนะมาดูรายละเอียดของอ่า อุปกรณ์ที่เราทำก่อนนะครับผมเป็นหลักเหล็กนะครับผมขาว นะครับ งานผลัก นะครับงานผลักสีดำนะครับผม เกลียวนะครับงานผลักสีดำแบบเกลียวนะครับผม นะฮะ งานผลักสีดำ นะครับผมมีตัวล็อกนะครับมีตัวล็อกทั้งสองข้างนะมีตัวล็อกทุกบ่วง นะครับผม ทุกบ่วงจะมีตัวล็อกนะครับต่อด้วยสาย พี อี นะครับอันนี้เน้นเลยนะครับต่อด้วยสาย พี อี ทุกบ่วงจะมีต่อด้วยสาย พี อี หมดเลยนะครับผมตอนนี้ผมเปลี่ยนจากไนลอนเป็นสาย พี อี หมดเลยทั้งชุดเลย นะครับ นะรับน้ำอ่าน้ำหนักของ อ่าสี่สิบกิโลได้นะครับสาย พี อี ตัวนี้นะ เป็นยี่ห้อนี้เลยนะครับพอนี้ผมใช้นะครับสี่สิบกิโลเนี่ยผมว่ามันจะไม่ขาดนะสำหรับอ่าเอาไปต่อไก่ป่านะครับผมนะครับ นะ อ่านี่เป็นผีเสื้อแบบผลัก อ่าสีดำนะครับผม นะฮะ อ่างานสวยนะครับผม ลูกค้าดูได้เลยนะครับผมนะของมีพร้อมส่งด้วยนะครับผม ไม่ต้องรอนะครับผมไม่ต้องรอนะครับของสั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้ได้เลยนะครับแค่เตรียมชื่อที่อยู่เบอร์ติดต่อนะครับผมใครที่ไม่สะดวกโอนก็ไม่ต้องโอนนะครับลูกค้าเก็บเงินปลายทางได้ นะครับผมโอเค นะครับต่อไปมาดูของอ่าบ่วงผีเสื้อเหมือนกันนะแต่ว่าเป็นชุดสีใบไม้แห้งทั้งชุดนะครับผมนะครับ ดูนะครับงานของ บ่วงผีเสื้อ สีใบไม้แห้งทั้งชุดนะครับผมนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็จะมีสองขนาดนะสองขนาดบ่วง ขนาดหลักนะครับผม จะมีของชุดสิบห้าหลักด้วยนะครับผมแล้วก็จะมีของชุดยี่สิบเอ็ดหลักด้วยนะครับผมนะฮะ ของไก่ สวยๆ นะครับสิบห้าหลักก็ยี่สิบเอ็ดหลัก นะครับผมมีทั้งสองเลย นะครับ อ่า ต่อด้วยสาย พี อี มีตัวล็อกนะครับ N N นะครับลืมแจ้งไปเมื่อกี้นะครับ N นะตัวผีเสื้อจะใหญ่กว่านะครับผมเป็น N เบอร์แปดสิบ นะ เป็น N เบอร์แปดสิบนะครับผม นะ นะเป็น N เบอร์แปดสิบนะครับคุณลูกค้าพร้อมรังเก็บทั้งสองข้างเลย นะครับ พร้อมรังเก็บทั้งสองข้างเลยนะครับผม นะฮะ งานสวยชัดเจนนะครับผม นะฮะ งานสวยชัดเจนนะครับผมนะ โอเคนะครับผมมีเก็บเงินปลายทางนะครับผม สำหรับลูกค้าที่ สนใจนะครับให้ติดต่อมาทางเบอร์ผมได้เลย นะครับ ให้ติดต่อมาทางเบอร์ผมได้เลยนะครับคุณลูกค้า นะ เบอร์ผมใต้คลิปเลยนะครับลูกค้าจะมีเบอร์ติดต่อที่ผมทิ้งใต้คลิปเลยนะหรือว่ากดลิงก์มาก็ได้นะเป็นลิงก์ของ ไลน์ ที่ร้านเลย นะเข้า ไลน์ อัตโนมัติเลยนะครับกดลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับคุณลูกค้า นะครับผม นะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผม นะใครที่ตามหาอุปกรณ์ดักไก่ นะให้ติดต่อมาได้เลยของมีพร้อมส่งนะครับมีพร้อมส่งนะครับคุณลูกค้า โอเคนะครับผมวันนี้ผมลากันตรงนี้เลยนะครับสวัสดีครับ